Сука не поверила, что мне семнадцать. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать баксы. Эй, эй, нигеры стреляют, словно эм шестнадцать. Сука не поверила.
Do you like it?
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เค อี เอ็น อ่านว่าเคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Garena ROV ใน skin ของคีร่าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น skin แจกฟรีนะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะน่ารักนะ ผมชอบ อืม วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับผม เป็นการกด rank สามคนกับน้องๆในกิลด์นะครับ เป็นหลักสำรองก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมในคลิปกันเลยครับผม กดไลค์กด sub ด้วยนะ ถ้าชอบ ไปไปรับชมกัน
มึงมึงก็ซื้อของรวมแต่มึงปล่อยแคดี้ยืนคนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ย
มึงไปโรม มึงไปโรม แล้วแต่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 
<laughs> แล้วแต่ด้วยแล้วแต่ด้วย
แล้วแต่
ไอ้เจอย่าเจจะติดขับอีกแม่ งั้นมึงไปเวทป้ากูได้ปะปะ
แหวนแดงไง
ไปเวทแดงกูได้ปะ
ป๋าพ่อมึงแดงไอ้สัส
สัตว์ไม่ใช่ฟ้าไอ้เหี้ย
มึงก็เดินคู่กูดิไอ้โง่ไอ้เหี้ย
<laughs>
แย่งแม่งทุกเว็บอ่ะ
กูก็เดินกับมึงไหมล่ะไอ้เวร
เอาเว็บมาเคลียร์เว็บก่อนดีมึงจะไปไหนมาเคลียร์เว็บดิ
โอ้ยตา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 ย
เหี้ยทิ้งกูไอ้สัส
เฟิร์สสะบัดไปหนึ่งที
เออรีบฆ่า
ปุ๊บตาโยกไอ้เหี้ยเจอะไรเกียร์เบียฟอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
ไปไปไปเคลียร์กลางไปเคลียร์กลาง
<laughs>
ไม่ครับ ไอ้ร่วงไอ้ร่วงไอ้ร่วงไม่มีแดงที่แย่งแม่งทุกเว็บอ่ะมาดิกูเดินแม่งทุกเลนอ่ะ
ลิงโรมมิ่งครับผม
ไม่หรออยากรวยครับ
เอฟ ซี เจ้าตู่แล้วเปล่าน้องกู
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นโคตรเหี้ยเลย
ของโลไม่ต้องออกครับ ไปรับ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 
แวนมาเสือกอะไรคลิปป่ะกูเนี่ย เฮ้ย
ปุ้มปุ้ม
มึงจะมาแย่งนะชุดแรกเนี่ยมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
โอ้
เพื่อนเอ้ย ชุดแรกอย่าเพิ่งแย่ง
โอ้ไดมอนด์ก็เจอแต่พวกแบบ
เกตในประชาชนของเขา
เนี่ยไอ้
มาดิแวนที่ไหนไม่มาเรา
ตัวอะไรมาวะ
โอ้ยเหี้ย
โหที่อย่างนี้มึงไม่มาไอสัตว์
นี่ไงที่ผ่าน นี่พูดแรงในเกม
งานมันโง่ไงไอ้เหี้ย
ร่วงมังกรเยอะ
ไปยืนตีคลิปป่ากูไอ้เหี้ยพอกูเอามาช่วยเอาเทลทีนี้ไม่วิ่งมาช่วยกู กูละงง ครัวเลยคลิกซี่เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไปละไปละ กูไปหาเลยวิธีรวยก็เหี้ยช่วงนี้จน
มามาคีร่าตาแรกของวันไอ้สัตว์เคลียร์รอกูด้วยน้องเวน
ไม่ครับไม่ครับนี่ไม้ด้วงไอ้ด้วงไอ้ด้วงไอ้ด้วง
ด้วงอะไรจะเอาด้วงหรือไงอยู่ไหนนะ
กิมอยู่เดินแถวแดง แดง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 
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เจ็บมันเจ็บเจ็บ
กูเอา เจมังกรเล็กอยู่ไอเจไอเจเอาก่อนเจ
ตาย ตาย เรียบร้อย
มันจะตายแล้วไอ้ที่แม่งคิวเนาะ กูโคตร
ไอเหี้ยกูตีมากูตีมังกรเล็กอยู่ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยตาตาล่าไม่มากูได้นะไม่ทุบกระบาลกูไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย เอามาดิเอามาดิ โอ้โห
เฮ้ยละล่างโดนว่ะ
อะไร
มาฟาร์มไปก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เล่นเหี้ยอะไร
ชิว
ข้างล่างเล่น
เทวห้าสี่ได้เวลาตายของมึงเทว
ๆฆ่าให้ตาย อีกตัวอยู่ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้ว
นาตายาหายไปไหนแล้ว ไม่ใช่นาตายาดิคิก
เหี้ยเอา
ตายห่า
ซี่
อยากรู้ใครล้ม เอามึงไม่เห็นหรอ
ไม่ต้องรู้หรอก พิมพ์ไทยถูกก่อนนาตายา
มึงไม่เห็นใครเดินทุกเลนเลย กูเดินทุกเลนอ่ะไม่เห็นหรอ
มึงเห็นไหมอะ ไม่เห็นก็เท่ากับไม่มี นั่น
<laughs>
ถึงจะไม่ออกของโลมก็เถอะ
แฟนบอลเลนกูเองไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่เห็นก็เท่ากับ
ไม่
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มี
คลิปกลางกู
เอา
ไหนว่าค่าแต่แครี่ฟาร์ม
เอากูผิดใช่ไหมนะ
<laughs>
เฮ้ยไอ้ตุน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  มันมันวาร์ปตุน ไอ้เชี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิเอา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 
ใครตายไอ้สัตว์
ทำไมล่ะ
เอาตายเอาตายเอาดิตีมันดิเออ
เออ เจเจเจให้เป็นอะไรไอ้สัตว์
เมื่อกี้จะเข้าไปหาไอ้คิงแม็กไม่ไปไอ้เหี้ย
<laughs> ไปไปล่างไปล่างไปล่างรวมเลยรวมเลยรวมเลย
แม่งอยู่นู่นเลย
ไอ้ไอ้เหี้ยเจ
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเจหักลำ
เจ้าอะไรล่างเอาเทลเอาเทลไอ้เทล
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวกูเอาเทลเอง
ตาย
เจ
ตาย
ไปไปไป
กูไม่ได้สักตัวตั้งแต่แอดซิสไอ้แม่เย็ด
<laughs>
มังกรมามังกรมังกร
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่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  มึงเรียกหาพ่อหาแม่มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนตีกระบาลแตกหรอก
<laughs> โอ้ยอยากคายเกินไอ้เหี้ย
ไปหาไปหาไอ้ที่นะ
เออลง YouTube เนี่ยโดนแบนที่คลิปนะดูทรงละไอสัตว์หยาบคายเยอะเกินไป
ไปแล้วไปแล้ว
แวะทำบุญวัดไหน
มึงไม่สู้กับมึงหรอกไอ้เหี้ยเปลืองมานานกูไอ้ทาร่าไอ้สัตว์ ไปแล้ว เฮ้ยร่างโดนกูไม่ไปช่วยด้วยไอ้เหี้ยทำไมหรอ
<laughs>
แฟนบอลเลนกูกูไม่ช่วยครับเท่านั้นแหละ
ไม่ไม่อ้างอ้างมานาจะหมดอ้างมานาจะหมด
เนี่ย
ไม่นะ
เฮ้ย ลำกลับยังวะ
แต่แวนโอ้โหตายคู่เลยข้างล่าง
กูไปก็ได้ไอ้เหี้ยลำอยู่อะ
อารามจับยังอารามจับยังถ้าจับเลยกูเล่นให้
ยัง ยังยัง ถ้าจับแล้วกูเข้าแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยแวนไม่มาแย่งกูอีกละ
มารับมารับมากลางรับ
เรียบร้อยโดนจับดูทรงแล้ว เอาว่าเอาว่าไอ้แปงเข้าที่แปง
ไอ้ต้องให้ส่วนในส่วนในส่วนเข้า
ตายเอาให้ตายเอาให้ตายโอ้เยอะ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 ไปแล้ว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 
ถอยถอยถอย มึงรู้จักเปล่าหมัดเดียวหน้าโยก
มันไม่จับแล้วทีวะ
<laughs>
มันไม่จับแล้วทีไอ้เหี้ย
อย่าลืมเอาตัดเลือดเด้อ ไม่คิดว่าแม่จะเอาตัดเลือดให้เราปะเฮ้ยเออเฮ้ย
ไม่ต้องออก
ไอ้แปงไปไหนอะเฮ้ยเดินทิ้งกูเฉยกูละงงไอ้สัตว์เอ้ยเกือบตาย
เอา
ยังไงเรียบร้อยสวย
เอาตายปะ
โหไอ้แป่งทิ้งกูเมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ย
ผมอยู่
แล้วก็ตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูดูหน้าต่างซื้อของอยู่
<laughs> โอ้ยเกือบแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แรงจัดเลย
โอ้บันแรงอีกแล้วตัวละครแม่งอะแรงน่าเกลียดเลย
ยังไงยังไง ไอ้เจยังไง
รอดไม่รอดรอดไม่รอดไม่น่ารอดแล้วเยอะขนาดนี้
เจยังไง ไม่รอด
โอ้โหไอ้เหี้ย เยอะเกินเยอะเกิน
เยอะขนาดนี้จะเอาอะไรไปรอดครับเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอกูกูได้ของตั้งไหนแม่ง
อ้าวเทล เตรียมตัวตายได้เลยจ้ะน้อง ตาย
แล้วก็ตายเอง
<laughs> เออ เปิดเกมได้ขอสวยๆขอสวยๆงามๆโห แปะไม่เกินหน้าเกินตาละกูไปล้างแค้นที่นี่ดีกว่าเทวนัท เธอทำให้เราดูแย่ ไป อยู่ไหน
มากูติดขี้เยอะแล้วนะไอ้ตัดมาดิไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยเอาเฮ้ย
กูกูกำลังรอดูประโยชน์กูกำลังรอดูประโยชน์ของแวนกันนาตายาอยู่ตอนนั้น
หายไปไหนวะโหแม่ง
อู้มึงดูท่าตีกูไอ้เหี้ย
หนีเร็วเกิน
อันนี้มันแค่ปันๆนะเนี่ยมึงดูดิครึ่งหลอดอะ
เออที่ผมต้องเคยฟังมันไปยืนต่อไอ้เหี้ยตีแม่งไม่ได้
เฮ้ยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เฮ้ยแล้วจะหาพ่อมึงอะแวนไอ้เหี้ยเด็กกระดอก
กูรีกูรีเหี้ยกูเจ็บหนัก ไอ้สัส
โหทาร่าถึกเกินแรงด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งปั่นปั่นกูครึ่งหลอดอะมึงคิดดูดิ
ไอ้
อืม
อารามล็อกซาร่าแม่งตีไม่ยั้งเลย
ล็อกผิดขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยเหยื่อ
เมดเมด กูมาช่วยแล้วเมดเมดถอยไปกูมาช่วย
เดี๋ยวมันเจ๊เจ๊ทุบมัน
เอา
สวย
เอาไปดิไปดิ
สวยเจ๊
เดี๋ยวตามบนให้
น่าจะปล่อยให้เมดตายผมเมื่อกี้เหี้ย เราค่อยฆ่าแม่งทีหลัง
โอ้ไอ้เหี้ยล่องกดผิดแม่งใส่กูไม่ยั้งเลย
<laughs>
โอ้โหล่องกดผิดไอ้ ทุบกูเอาทุบกู ไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยโหมันแรงจังอะคิกซี่
เยอะ
โดนคิกซี่ทีเดียวโหแรงเกินเกินไปหรือเปล่าบางทีอะ
ไปช่วยนัทยามังกรก่อนไอ้เหี้ย กูต้องได้หน้าได้หน้าได้ตานัทยา
เออ โคตรทุเรศเลยสัตว์
เกม
เอ้ยไอ้ด้วงไอ้ด้วงกูเจอด้วงไอ้เหี้ยนี่มาดิของกูเริ่มมีได้ด้วง
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมากันล่ะเฮ้ย
ทำไรดีดักเหรอ
เออ
อ๋อเพิ่งเห็นโทษทีว่ะ
ตาย ตายแล้วตายแล้วไอ้ด้วงตายด้วงตาย
มาละคีร่าตัวน้อยมาละ
เดี๋ยว
อันนั้นแน่หลบแป๊บนึงปล่อยพลังเสร็จก่อน
มึงวิ่งตามมามึงก็ตายกันอีกอ่ะ
มึงดูไอ้เหี้ยกู ล้างมาเกือบนาทีเลือดลดไปสิบสามฟองไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาเฮ้ยมันมาจับกูมันจับกูไอ้นาทีไอ้หัวคุย
อะไรมายิงไม่ยั้งเลยเหรอ
มันมันอันนั้นมันฉีดอ่ะ
<laughs> นี่ก็พิมพ์ทั้งเกมเลยเทวนัท
ลิงลิงอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
หน้ามันคือหน้าที่ของโลก อันยิ่งใหญ่ ไปละไอ้เหี้ยกูไม่กระโดดได้ นี่มัน มันตีฟ้าดิ เหี้ยฟ้าเขามึงก็เอาเอาไปเถอะไอ้เหี้ยมึงอย่าใจดี
อืม
เวียนยืนดูฟ้าไอ้เหี้ย
ลิงสิชอบเรา เฮ้ยด้วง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 กูเอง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 
เฮ้ยลิง เอามาเอามาเอามา โอเคโอเค
มันจัดการเลย
สวยสวย
จะมาล้าได้ดีโถเอ้ย
ไม่ได้ล้านหน้าร้านกูกระโดดตีแล้วเมื่อกี้
<laughs>
เหี้ยกูสายยืนดู
เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนวิ่งไปไหนล่ะเฮ้ย
ไม่ไม่กูจะเอาเทล ยืนกอดติดกูเหี้ยอะไรไม่รู้ ยืนติดกับลำเลยสัตว์
จะเข้าไปเอามันยังไงดี
อืม
ไอ้แปะเข้าไปทำไมนะเฮ้ยโอ้โห
อารัมจับยัง
น่าจะยังมั้ง
ไม่ไหวก็ไปนอน
เหมือนอารัม ไม่ห่วงกันสี่เหี้ยกูกูรวยละไอ้เหี้ยลมรวยว่ะ
<laughs> มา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 มังกรมังกรก่อน
ไม่ครับตีคนเดียวไปครับตีคนเดียวไปครับ
ครับโอ้โหแย่บับแดงกูด้วยทุเรศเกินดูดิ
ไอ้เหี้ย พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
กูจะได้ดาบแดงแล้วมึงให้กูได้ดาบแดงก่อนดิ
มามา มารวมกลางเอาป้อมสามทางไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบมึงให้กูได้ได้ของลมก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงว่ากู
รีบ รีบจบรีบจบ เฮ้ยเข้าไปแล้ว
มามา
เฮ้ย
เข้าไปแล้วโอ้โห
ออกดิออกดิ
โดดไม่โดนออกแล้ว
เดี๋ยวกูล้างแค้นให้ โอ้โหแม่งจับกูไอ้สัตว์เหี้ยแม่
<laughs> อะไรอะตายหมดเลย
เอาละเอาละ เฮ้ยไอ้ทำล็อกแล้ว
มันล็อกไว้แล้วไอ้ที่อย่าง
ตายไปดิสัตว์ถึกมากมั้ง
เฮ้ย กูขึ้นของโลมดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนด่าเพื่อนร่วมทีมเขาจะด่า
รีบจบสักทีเฮียอะไรเกมเราลำบากนะนี่
นี่นี่กูขึ้นของโลมแล้วอย่าด่ากูนะ
เทลมึงนี่มันหน้าหมันไส้จริงๆเลยวะ
กูบาน
ตาย เฮ้ยมึงสั่งจังวะ แม่งเป็นไรโค้ดหรือเปล่า
เออ มันมันยังไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ฮันแน
เหี้ย่
ขี้ขโมยซะด้วยดู
เล่น
แต่ดูนิสัยแม่งสัตว์
เล่นอย่างนี้ตั้งแต่ยัง
เป็น support สำคัญตัวผิดไอ้เหี้ยดูดิขโมยฟ้ากูด้วยตั้งแต่แบบแดงละ
โอ้ยไอ้ห่า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เล่น โค้ชไอ้แม่เย็ด
เดี๋ยวกูดักฆ่าให้กูดักฆ่าให้
กูรับขับ
ไอ้ด้วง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 
เล่นดิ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 
ไปเฮ้ยมันมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูสิโอ้โห
ตามกลับมาตามมา
ไม่คิดจะช่วยกูเลยเนาะไอ้สัตว์
มึงให้กูก็โดดตีไงไอ้เหี้ย
ฆ่ามันเร็วๆเอามึงไม่ตามเพื่อนมึงเดินไปไหนล่ะ เออ
กูจะเอาเทล
เร็วๆ โอ้กูตายเลยแม่ง
ฆ่าเทลดิฆ่าเทลดิ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในนู่นน่ะป้าบป้าบ
มึงตีป้อม
สวย เหี้ย
กูยืนแทงป้อมยังนานเลย
เล่นพัฒนามาตายตอนท้ายโอ้เซ็งว่ะ
ไอ้เหี้ย
โหแล้วลำจับนี่ไม่มีใครคิดจะช่วยกูเลยนะไอ้เหี้ยแบบโอ้โห
เอาจะช่วยมึงยังไงวะ
ไอ้เหี้ยพอเขาตีก็บ่นไม่ตีก็บ่นไอ้เหี้ย
คำถามจะช่วยมึงยังไง
มึงรู้เหรอ
แม่งท้อว่ะ
ไอ้กู เอ็ม วี พี ว่ะเย็ดเจ้
ได้ไงเดี๋ยวทำไมมันไม่เป็นกูวะ
มึงดู damage ทำด้วยครับมึงดู
ได้เหรียญได้เหรียญทองนะครับ
damage กูทำด้วยครับแสน
เหรียญ
<laughs>
เจ็ดสิบกว่า
ดูครับ damage เยอะสุดครับ damage เยอะสุด ได้เหรียญด้วยครับ
ไม่ไหวเลย
กูกูทีมไฟสองร้อยสี่สิบมึงมึงไปดู
อืมเซ็ง ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป รีวิว skin ใหม่คีร่า ในวันนี้นะครับผม ชอบกันหรือเปล่าดูแล้วสนุกกันไหม ถ้าเกิดว่าชอบดูแล้วสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอยากจะคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ รออ่านอยู่ครับผม คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ รอดูนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย